วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับท่าเตียน เวลาเรานึกถึงท่าเตียนเรานึกถึงอะไรกันบ้าง
บางคนอาจจะนึกถึงตึกแถวสถาปัตยกรรมตะวันตกแบบนีโอคลาสสิก บางคนอาจจะนึกถึงย่านร้านอาหารคาเฟ่ในย่านเมืองเก่า หรือบางคนอาจจะจดจำได้ว่าที่นี่เป็นมุมที่เห็นพระปรางวัดอรุณที่สวยงามที่สุด แต่วันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของคนที่ตลาดท่าเตียน ตลาดท่าเตียนเป็นตลาดเก่าแก่แห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร เป็นตลาดที่ขายอาหารทะเลแห้งที่ผู้คนต้องมาจับจ่ายซื้อขายกันที่นี่ วันเวลาผ่านไปตลาดแห่งนี้ที่เคยรุ่งเรืองก็ซบเซา และเวลานี้ตลาดท่าเตียนก็กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นาน เอามาฟังเสียงของป้าแม่ค้าตลาดท่าเตียน ผู้เห็นท่าเตียนมายาวนานหลายสิบปีกันดีกว่า
ความเป็นมานี่ก็ตั้งแต่เกิดพี่ก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กจนโตนะฮะเป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุดในตลาดท่าเตียนแล้วนะเขาก็ขึ้นมาทางด้านนี้เป็นท่าหน้าตลาด แล้วพอถนนเจริญกรุงมาเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าของที่มาทางถนนด้านนี้ก็เลยกลายเป็นท้ายตลาดไปนะฮะแต่ว่าคนที่เขาจะซื้อของกลับบ้านกลับต่างจังหวัดหรือไปฝากพ่อแม่เขาที่เขามาทำงานในกรุงเทพเนี่ยเขาจะมาหาของพวก อาหารทะเลแห้งที่ท่าเตียนเนี่ยแหละเป็นแหล่งที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพคิดว่าตลาดแบบนี้เหลืออยู่ในกรุงเทพไม่กี่ที่ ตลาดนี้เป็นตลาดที่ตลาดท่าเตียนเนี่ยเป็นตลาดที่ดั้งเดิมเพราะว่าเราเป็น จุดขายของที่นี่เลยนะถ้าท่าเตียนเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากตรงนี้ไปเนี่ย คิดว่าเขาจะ renovate ตลาดนะฮะ ถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่มีการ open air แบบนี้เสน่ห์ของมันจะหายไปในทันทีเหมือนกับที่เราเคยเห็นตลาด ตามที่ต่างๆทั่วไปที่เขาเปลี่ยนแล้วดูดีขึ้นแต่มันไม่มีเสน่ห์แล้วอ่ะแล้วใครจะมาต่อ นะฮะฝรั่งเดินมาเนี่ยคำแรกที่ฝรั่งจะพูดเนี่ยพอดีพี่ก็พอฟังออกนะคะเขาก็บอกว่า wonderful บางคนก็บอกว่า fantastic บางคนก็บอก beautiful พวกนี้มันเป็นคำดีๆที่ให้เราทั้งนั้นเลยเราก็คิดว่าถ้าท่าเตียนเนี่ยจะมีการพัฒนาก็อาจจะเป็นการพัฒนาในด้านอากาศถ่ายเท นะฮะกระเบื้องแตกอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะมาเปลี่ยน นะฮะเจ้าของตลาดก็ต้องลงมาดูด้วยนี่พวกเราก็เปลี่ยนกันเองนะฮะ ปูนเนี่ยมันเสื่อม จะรื้อใหม่เลยไหมเขาก็ไม่รื้อเขาก็บอกว่าไม้อย่างเงี้ยมันหายากแล้วเขาก็ให้เราอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ <laughs> เราก็คิดว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่คิดว่าน่าจะ ดำรงเขาเรียกว่า อัตลักษณ์ของท่าเตียนเอาไว้เพื่อให้มัน เป็นอะไรที่มันเป็นของคู่กับเวลาเขามาไหว้พระเนี่ยเขาจะมาวัดพระแก้ววัดโพแล้วเขามาเห็นท่าเตียนเนี่ยเขาก็จะอยากจะเข้ามาเดิน
กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ภายใต้ในนามของการพัฒนาของสำนักงานทรัพย์สิน คำถามใหญ่ที่เราควรสนใจ คือนโยบายการพัฒนานั้นได้คำนึงถึงวิถีชีวิตของผู้คนและความผูกพันต่อสถานที่ เรื่องราวของคนตัวเล็กตัวน้อยในสังคมเมืองมากน้อยแค่ไหน เพราะเสน่ห์ของตลาดท่าเตียน คือเสน่ห์ที่มีเรื่องของคน ไม่ใช่แค่อาคารสถานที่สวยงามแต่เพียงอย่างเดียว มิฉะนั้นเมืองเก่าก็คงไร้ชีวิตและไร้ความหมาย
มันเป็นนโยบายต้องทำก็ทำไป เราเป็นลูกไก่อยู่ในกำมือนะ เพราะว่าเราอาศัยเขาอยู่มันจะ ใครบอกว่า อยู่กับทักษิณแล้วดี สบาย ไม่รู้กัน <laughs> ไม่รู้กันสบายรุ่นไหนรุ่นเราอาจจะไม่บายแล้ว อาจจะบายบายก็ ถ้าบีบเรามากๆเราก็คงจะต้องจบ